วันนี้นะคะ เนื่องจากเป็นเดือนแห่งวันแม่ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแม่นั่นเอง วันนี้เราก็เลยมาทั้งคุณแม่และคุณแม่ของคุณแม่ค่ะ โอ้โห double ขึ้นไปอีกที่นี่เลยนะคะ ที่นายาเรสซิเดนต์แล้วก็มีกิจกรรมดีๆจาก Live Well กันด้วยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ Live Well เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมดีๆสำหรับวัยอิสระค่ะ วัยอิสระก็คือใครคะ นี่ค่ะ คุณยายเลยใช่ไหมคะ อีกหนึ่งกิจกรรมตรงนี้สำหรับวัยอิสระเขาค่ะ แม่จะไปไหนคะเนี่ย ลอยคลอง ได้ข่าวว่ากิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมที่แบบฮอตฮิตมากๆค่ะ
สระว่ายน้ำของเรานะคะก็โหขนาดใหญ่เลยค่ะ แบบ 50 เมตร จริงๆก็คือเป็นขนาด Olympic size เลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยลมเย็นโกรกค่ะ หมุนไปข้างหน้า แล้วเท้าเนี่ยหมุนไปข้างหลัง
งงงงงง
โอ้โอ้โอ้คุณแม่งงนิดนึง ตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง Live Well Care แล้วนะคะ ห้อง Live Well Care เนี่ยก็จะมีพยาบาลคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพเลย
ค่ะ
ซึ่งโปรโตคอลของทางโครงการเราเนี่ย ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องเข้าช่วยเหลือภายใน 4 นาทีค่ะ ซึ่งเราเองก็มีเครื่อง AED ไว้ด้วยค่ะ เชิญค่ะคุณแม่เชิญค่ะคุณฟิง
โอ้โห ห้องแบบใหญ่มาก โอ้โถงมาก พื้นก็รู้สึกว่าเหมือนเขานิ่มๆ
ค่ะ ที่นี่เราใช้พื้นนิ่มค่ะคุณฟิงก็คือเพื่อป้องกันในเรื่องการเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ วิวสวยมาก
ค่ะวิวสวยมากใช่ค่ะคุณแม่ยิ่งถ้าไปอยู่ที่ระเบียงนะคะ จะเห็นวิวสวยมาก
ระเบียงก็กว้างขวางมากเลย มีแบบโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งชิลข้างนอกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
ระเบียงเราจะเน้นระเบียงกว้างค่ะ ออกมานั่งพักผ่อนหย่อนใจหรือจะมา breakfast ตอนเช้าก็ได้นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ
ค่ะ